ตอนนี้อยู่ร้านอาหาร
ภูไทย
ภูไทยคนอีสานบ้านเรากาฬสินธุ์นะบ้านเกิดเมืองนอนเธอนะเนี่ย เนี่ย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 ร้านประจำน้องพลอยนะตอนนี้น้องพลอยหิวข้าวจะเป็นจะตายหน้ามืดปกแปดดมยามาแล้วนะแล้วเดินเร็วกว่าพี่นะ
เย็นตาโฟสองส้มตำหนึ่ง
อ่าฮะ
คะน้าหมูกรอบหนึ่ง
อ๋อ อ่าฮะ
เอ่อ
มีอะไรอีกเด็ดๆจัดมาน้อง
เอ่อเด็ด
หิวมากเลยตอนนี้นะหน้าขึ้นเลือดแล้ว
ก็มีข้าวเหนียวอยู่นะแต่ว่า
น้องพลอยกำลังจะสั่งให้นะ กินได้หมด หน้าขึ้นเลือดแล้ว ตอนนี้เรากำลังดูแล้วน้องพลอยกำลังแนะนำเมนูที่เด็ดๆแล้วก็คือสั่งกันเยอะเลย คือไม่รู้จะกินหมดไหมหรอกแต่ว่ากินช้างได้ทั้งตัวตอนนี้นะ บอกไว้เลย โอเคสั่งเลย แล้วก็เอาโค้กกับน้ำเปล่าด้วยเพราะว่ามันต้องมีการกินโค้กหน่อยนะ อ่าโอเคนะ
Sixty-four.
Yeah.
Two times. Still two times?
Two times sixty-four, yes.
Okay, sixty-four, seventy-five,
Seventy-five, yeah.
and seventy-three B.
Yes.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
B, right?
Yeah.
Okay, okay.
Seventy-three B.
หมูไงหมู
Yes ไหน
นี่ไง หมูทอด
seventy-three seventy-three หมูทอด yes
Three.
Yeah.
and fifty-two fifty-three.
Yeah.
Okay,
Okay,
with the pork
you แล้วนะเดี๋ยวหนูต้องไปเอาน้ำ
and um
And drink.
Yeah.
drink.
Oh, sorry, you have Wi-Fi.
Yeah, it's
ไหนก่อนนะเขาก็สั่งมาอ๋อ
ก็มาจากไทยเรานี่แหละใช่เขามีอยู่นี่มีเยอะ
เขาก็มีเหมือนซอสนู่นนี่นั่นแหละ
พี่กล้วยได้แล้วนะ เป็นเย็นตาโฟอร่อยมาก พี่กล้วยบอกอาชิมชิม
อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้ยังไม่ปรุงนะ อร่อยไหมอร่อยเนาะ อันนี้น้องพลอยบอก
อร่อยแซ่บมาก
อร่อยมาก เพราะน้องพลอยก็ไป search มาหมดแล้ว แหม
บางเจ้าในไทยยังไม่อร่อย
ใช่ อันนี้นัวนะ อันนี้คนอีสานเลย คนอีสานกาฬสินธุ์เรานะเนี่ย
มาก
โอ้ เดี๋ยวตอนนี้เราจะรอนะ กับข้าวเราสั่งมาเยอะนะ เยอะมากๆน้องพลอยบอกทีนี้ตอนสั่งบอกว่า อุ๊ยสั่งหิวตอนนี้บอกไม่รู้จะกลัวกินหมดไหมนะ
เราต้อง
ลองดูนะ ตอนนี้ผัดซีอิ๊วมาแล้ว ดูดิเนี่ย จานปักใหญ่เลย
เย็นตาโฟอร่อยมาก
เย็นโฟพี่กล้วย อันนี้เรากินให้ดูเลย ไม่ปรุงอะไรเลยนะ พอดีมาก รสชาติอร่อยที่สุดเลย อ่ะน้องพลอย อร่อยไหม
อร่อยมาก
อืม คุ้ม จานโคตรใหญ่สั่งมา สั่งมาจานเดียวกินได้สามคน แกอย่ามาสั่งเยอะนะ สั่งคนละจานไม่ได้ อย่างก๋วยเตี๋ยวคนละจานได้เสร็จปั๊บ ก๋วยเตี๋ยวคนละถ้วยแล้วก็มีอย่างเงี้ยนะ สั่งจานหนึ่งแล้วกินด้วยกันเลย จริงๆได้สี่คนเนาะ นั่นนี่จานหนึ่งนะ มาเมืองนอกนะแก มันไม่ได้เหมือนบ้านเราจานเล็กนะ อืม อืม น้องพลอยแบบหิวข้าวมากนะวันนี้ สมใจไหม อืม อร่อย อันนี้เขาใช้ผักคะน้าแบบสดๆเลยนะ ผักคะน้าเขาก็กรอบมากเลย กรอบกรุบกรุบกรุบเลย
แม่ว่างแล้วเหรอ
อืม เพื่อนๆตอนนี้ส้มตำมาแล้วนะ เอ่อผัดซีอิ๊วก็กินไปแล้วเมื่อกี้ อันนี้ราดหน้าน้องพลอยอูแกมันน่าอร่อยมากเลยอ่ะ ของพี่กล้วยก็ได้แล้วเย็นตาโฟของลีน่ายังไม่ได้นะ
แต่ร้อนนะ
ทำไมทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะแก มันจะเป็นยังไงเนี่ยโอ้โหดูเนี่ยเนี่ย
ไหน อืม
เพื่อนๆเอ้ยมาเด้อป่ะ อืมดูสิเนี่ย อืม อันนี้ส้มตำบะอันนี้ตำลาวใช่ไหม
ตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้า
อืม
อืม
ปลาร้าไหม
หืนมากเลย ขอบคุณครับ อืมพลอย สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โหแบบ เผ็ดโดเลยป่ะเฮ้ย
มันจะได้ไหมอ่ะ
เอ้ยทำไปเลยอย่าไปกลัว เออ
เอามาถ่ายรูปไหม มาไม่ไม่ไม่ Yeah, thank you.
ต้มไปจังอุ้ยหลายแถวน้องบัดนี้ห่อได้บ่เขา ข้าวเยอะมากเลย
อร่อยไหม
อันนี้ขอแบ่งราดหน้าน้องพลอยมานะ เขาทำเหมือนอยู่ที่บ้านแถวบ้านเราเลยเขาใส่ไอ้เต้าเจี้ยวด้วย โอ้โหรสชาติ ไม่ต้องปรุง เหมือนอยู่ขอนแก่นเลยราดหน้าน้องเมย์อะ เหมือนกันเดะ ร้านชื่อดังของน้องเมย์อะที่อยู่ขอนแก่นอะ ที่ลุงคนแก่ๆขายใครทันยุคนั้นอะ อือหือ โคตรอร่อยเลย
อุ้ยเรามีหมูทอดอีกจ้ะ
No problem กินอย่างเดียว กินตลอด มาเพื่อกิน
อืมพี่เพื่อนกินหมูแล้ว
อืมพี่กล้วยจะหมดแล้วน่ะ
มาแล้วค่ะ มาแล้ว
โอ้ my Buddha unbelievable โอ้กันไอ้ข้าวหมูกรอบมาแล้วแก ฉันชิมเลยนะ หมูกรอบแกนะหมูกรอบ ใส่ข้าวนิดนึงแก อือหือ อร่อยกว่าร้านเมื่อวานอีกว่ะ
เอาก็ร้านเมื่อวานแบบ ซอฟต์ๆไง
อืม แกเอ้ย สุดยอด เย็นตาโฟลีน่ามาแล้วนะเพื่อนๆ เหลือหมูทอด
หมูทอด
กับแก้ม
ไม่บอกว่าห่อไปกินที่ร้านอยู่บ้านเออกินที่ร้าน
ปรุงแล้วเรียบร้อย เย็นตาโฟก็น่าอร่อยมาก เขาจะมีเป็นคล้ายๆว่าอันนี้เป็นทะเลเนาะลูกชิ้นแล้วก็เป็นพวก อันนี้ไม่ไม่ได้มีคล้ายๆเหมือนบ้านเราที่ว่าเป็นอันนี้นะปลาหมึกอะไรไม่ใช่นะ มีแต่ปลาหมึกสดเนาะพลอยเนาะ อืม เย็นตาโฟต้องปรุงนะ ชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้น เขาแต่เขามีผักบุ้งนะ ผักอันนี้ผักผักบุ้งที่เป็นบุ้งมาทำเย็นตาโฟเลยนะ ไม่ใช่ผักบุ้งไอ้นั่นนะ เย็นตาโฟมีเส้นเดียวนะ เส้นใหญ่ใช่ไหม อย่ามาเลือกเส้นนะ ไม่เหมือนบ้านเรานะจ๊ะ
มีเส้นเดียว
อ่า อยู่เมืองนอกส่วนมากเขาจะทำเส้นเดียวเลย
มันไม่ต้องยุ่งยาก
อือฮึ เพราะเขาเขาขายหลายอย่าง เขาไม่ได้ขายอย่างเดียวไง อืม ถามก่อนว่าจะหมดไหมเนี่ย นี่ยังเหลือหมูทอดอีกนะ ตายแล้วฉัน กินเผื่อพรุ่งนี้เลย
เออ
ทีแรกตั้งใจทำเตรียมชุดยิมมาว่าจะไปยิม ไม่รู้จะไปได้ป่ะ ตารางเย็ดเต็มเลย ตารางเต็มที่เลยอ่ะ เหมือนดาราเลยนะเนี่ย น้องพลอยจัดตารางให้อ่ะ เหมือนดาราเลยใช่ไหม
อืม
อืม ไม่ให้หยุดเลยเนาะ แหม ตื่นเต้นไหมพี่มาดีใจไหม
อ่ะฮะ
เออเฮ้อนี่คืออะไร หิว ตอนนี้กับข้าวครบแล้วนะ หมูทอดมาจานสุดท้าย โอ้โห จานใหญ่มากเลย ท้ายตายอลังการงานสร้าง ส้มตำ คะน้าหมูกรอบ อันนี้หมดแล้วนะผัดซีอิ๊วนะ เหลือแต่เนื้อ ราดหน้าหมดอย่างหมดเกลี้ยงไม่มีกินผักด้วยนะ อืม พี่กล้วยก็แบบก๋วยเตี๋ยวหมดละ
ต่อ
ต่อไปเรื่อยๆนะ
ต่อข้าว
ต่อข้าวนะของพี่กล้วยนะ นี่นี่เธอดูนะ นี่ถ้วยใหญ่นะ แล้วพี่กล้วยกินข้าวต่อนะน่ะ เออ ถามว่าหิวไหม ไม่ต้องถามนะ โอ้โห แกเอ้ยแบบวันนี้ เพราะว่าเราเดินกันเยอะนะ แล้วกว่าเราจะเดินมาถึงที่นี่ก็ เอ่อ ไปจอดรถแล้วก็ประมาณเท่าไหร่ สิบนาทีเหรอ สิบห้า เนาะ โดยประมาณนะ โอเค ประมาณนี้ ตอนนี้เรากินเรียบร้อยแล้วหมดแล้ว น้องพลอยก็บอกว่าจะกินชานม โอ้โห มันยังไม่อิ่มอีกอะ นี่ พี่กล้วยก็บอกว่าจะกินชานม แม่พลอยก็บอกจะกินชานม พากันเดินไปหาชานมแล้วแก อ๋อ ฉันอิ่มแล้ว มีหมูทอดเหลือนิดนึง แล้วก็คะน้าหมูกรอบเหลือนิดเดียว แล้วก็ข้าวนิดนึงก็เลยแบ่งกับพี่กล้วย เพราะว่า เอ่อ คืนนี้ลีน่าจะเก็บไว้กิน <laughs>